สวัสดีครับ อยู่กับตาเบนครับผม วันนี้ครับคุณผู้ชม ตาเบนก็จะมา ทดลองทำพารามีเซียมนะครับผมนะ อ่า เป็นอาหาร อนุบาลนะครับลูกปลาขนาดเล็กครับผมนะ เป็นพารามีเซียมครับนะ ตัวเขาก็จะเล็กกว่า ลายแดงนะครับ เล็กกว่าลายแดง เล็กกว่าอาร์ทีเมียอีกนะครับนะเล็กกว่าอาร์ทีเมียด้วย จะ มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับผมนะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นจะเล็กมากเลยครับ พารามีเซียมก็เป็นโปรโตซัวชนิดหนึ่งนะครับนะ ก็ จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแหละครับ ก็เกิดจากการ หมักหมมไอ ซากพืชซากสัตว์นะครับที่มันเน่าอยู่ข้างล่างนะครับนะ มันก็จะเกิดสิ่งมีชีวิตตัวเล็กขึ้นมาครับ จะสังเกตได้ว่าเวลาเราเลี้ยงปลานะครับนะ ปลาตัวเล็กๆเนี่ยเขาจะโตขึ้นมาเองนะครับนะ โตขึ้นมาเอง ขนาดเราให้แต่อาหารเม็ดเม็ดใหญ่นะครับนะให้แต่ปลาใหญ่กินได้แต่ตัวเล็กเราไม่ได้ให้เขาก็เขาก็โตได้นะครับนะ อ่ามันก็จะมีสิ่งมีชีวิต ตัวเล็กๆเกิดขึ้นมาครับนะแต่อาจจะไม่เยอะครับ คราวนี้เราจะมาทำให้มันเยอะครับผมนะอยากให้เขากินอิ่มๆครับผม ก็ไม่ใช่ทำจนน้ำเน่านะครับนะน้ำเน่าขนาดนั้นปลาก็อยู่ไม่ได้นะครับ เอาเน่าพอดีพอดีครับนะ ให้มันมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นมาครับ เวลาใช้ก็ต้องระวังนะครับนะ อ่ะ นี่ตาเบนก็ไปหาดูสูตรมานะครับผมนะ จากการที่เราไปหาดูมานะครับก็จะมี ส่วนผสมแบบนี้ครับผมนะก็จะมีน้ำน้ำปลาเก๋าครับน้ำปลาเก๋าตาเบนก็จะใช้ น้ำปลาคาร์ฟนี่เลยครับผมนะน้ำหางปลาคาร์ฟนี่เลย แล้วก็มีใบผักบุ้งนะครับ ยี่ยี่ขยำขยำนะครับให้มันเละๆครับมันจะได้เน่าไวๆครับผมแล้วก็มีนมครับ ก็จะช่วยให้มันเน่าแล้วก็มีสารอาหารครับผมนะเลี้ยง พารามีเซียมครับผม อ่าเดี๋ยวเราก็มาลองดูกันเลยครับว่ามันจะ ได้ผลหรือเปล่าครับผมนะ แต่ในตามธรรมชาติเขาเขาก็มีอยู่แล้วครับ ตามธรรมชาติเขาก็มีอยู่แล้วคราวนี้อยากมาทดลอง อยากเห็นตัวเป็นๆชัดๆครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาทดลองกันดูครับ เรามาเริ่มกันเลยครับผม นี้ตะเบนจะทำสองโหลนะครับผมนะว่าเผื่อเผื่อมันเฟลครับ <laughs> โอ้ ปลาก็หิวข้าวครับผมนะ นะครับ เดี๋ยวใช้น้ำน้ำเก่านี่เลย ขอน้ำหน่อย น้ำนี่เลยครับ นะครับน้ำก็ประมาณ ประมาณลิตรหนึ่งนะครับผมนะลิตรหนึ่งลิตรหนึ่ง นะครับ ก็ยามเย็นนะครับผมนะมาดูปลาด้วยครับนั่งดูปลาครับผม ให้อาหารปลาครับ ก็มีนมจืดนะครับนะแล้วก็ผักบุ้งนี่ที่ตะเบนมีครับผักบุ้ง ผักบุ้งเป็นเอาใช้เฉพาะใบนะครับอ่ะ ก็ ลองดูครับไม่เคยทำเหมือนกัน จะได้ผลหรือเปล่า อ่ะใส่ไปเลย นะเดี๋ยวมันจะเน่ามาก เอาห้าใบครับห้าใบ บีบีขยำขยำครับ ให้มันเน่าครับผมนะ มันจะเน่ามากเกินไปแล้วเนี่ย อีกโลนึงใส่สองใบพอครับ <laughs> ใส่สองใบพอครับนะเผื่อมันเฟลโหลนึงครับนะ นี่ โหลนี้ใส่น้อยๆพอ เดี๋ยวจะเอาไปใช้ไม่ได้นะครับนะ มันจะเน่าเกินไป อ่าแล้วก็นมครับนมจืดนมจืดเพิ่งเปิดเลยครับเนี่ย เพิ่งซื้อมาเลยครับ เขย่าหน่อยเขย่าหน่อยเผื่อได้กิน <laughs> ได้กินอยู่แล้วล่ะครับนะใช้นิดเดียว อ่าแล้วก็ใส่นมลงไปครับไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวมันจะเน่าครับ อ่า สองหยด สามหยดอันนี้ใส่หนึ่งหยดสองหยดสามหยดพอ ใส่นิดหน่อยนึงอืมอันนี้ใส่เยอะครับอันนี้ใส่น้อย แล้วเราก็หาไม้มาคนครับ ครับ โหลนี้จะจางๆหน่อยนะครับโหลนี้ก็ จะเข้มหน่อยโอ้โหน้ำขุ่นเลยอะ อ่ะ เดี๋ยวอีกสามวันครับนะ ตะเวนจะอัปเดต ก็รอรอดูกันนะครับว่ามันจะได้ไหม เดี๋ยวตะเบนจะถ่ายทุกวันครับผม มันจะเป็นยังไงครับ ครับตะเบนก็ลืมครับนี่ เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับนะมาใส่ด้วยทำให้น้ำเน่าช้าๆครับผมนะ นะ พวกก๊าซ แอมโมเนียอะไรมันจะได้ไม่เยอะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับผมนะ ใส่นิดเดียวพอ นี่ครับกากาเอา ไม่ต้องใส่เยอะครับ นี่ครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ตะเบนใช้เลี้ยงปลาประจำครับผมนะก็ไป ชมคลิปได้นะครับนะที่ตะเบนเพาะไว้ครับขยายไว้ นี่ครับผักบุ้งก็โยนมาให้ปลากินแล้วครับผมนะ <laughs> ผักบุ้ง ผักบุ้งโยนมาให้ปลากินแล้ว อ่ะเดี๋ยวตะเบนจะอัปเดตเรื่อยๆครับผมนะอัปเดต ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงครับ มันจะได้ไหม มันจะเห็นตัวไหมนะครับ ครับ นี่ก็วันที่หนึ่งนะครับผมนะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมนะ ก็เป็นน้ำขุ่นๆครับ ยังไม่มีอะไรนะครับ โหลนี้ก็เหมือนกันครับผมยังไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวรอดูวันถัดไปครับผมจะเป็นอัปเดตทุกวันครับ วันที่สองครับ ก็ยังไม่มีอะไรนะครับผมนะ ดูโหลนี้กันบ้างครับ ไม่มีอะไรนะครับ ผักบุ้งก็ กำลังเริ่มจะเน่าครับผม ข้างบน เดี๋ยวจะเป็นลองซูมดูครับ ไม่มีอะไรครับ รอวันที่สามครับผม วันที่สามครับ ก็ยังไม่มีอะไรนะครับนะ สามวันแล้วครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ เดี๋ยวไปดูด้านบนครับ นะครับจะเป็นฝ้าๆครับผม เดี๋ยวเบนจะลองซูมดูนะครับ ไม่มีอะไรครับผู้ชม เดี๋ยวรออีกครับรออีกสักวันสองวันครับผม ครับ วันนี้ก็วันที่สี่ครับผม เรามาดูครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นไหมครับ เนี่ยครับมีสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆแล้วครับเกิดขึ้นมาครับผม วันที่สี่ครับวันที่สี่ เดี๋ยวเบนจะซูมให้ดูนะครับ นะครับ เขาว่ายน้ำขึ้นไปครับผม เขาว่ายน้ำไปหาแสงนะครับ ไปเล่นแสง แต่ยังไม่เยอะนะครับนะยังไม่เยอะแต่มีแล้วเริ่มมีแล้วครับ วันที่สี่ครับได้ผลครับผม อันนี้โหลที่เราทำเข้มๆครับ อันนี้ไม่มีนะครับนะ ยังนิ่งอยู่เลยครับ อืม เดี๋ยวลองทิ้งไว้อีกครับลองทิ้งไว้อีก โหลแรกนี่ รู้สึกว่าจะมีนะครับนะ โหลนี้มันมันเข้มเกินไปครับมันเข้มเกินไป อ่า รอรอลุ้นโหลนี้ครับรอลุ้นโหลนี้ ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ห้านะครับผมนะ เมื่อวานเราวันที่สี่ครับเรามาดูโหลนี้ครับผมนะ มีตัวนะครับมีตัวแล้ว นี่เราจะมาเช็คโหลนี้กันบ้างครับ เมื่อวานไม่มีตัวนะครับผมนะ แต่วันนี้ตะเบนเริ่มเห็นแล้วครับ อ่ะเรามาดูกันเลยครับผม เดี๋ยวตะเบนจะซูมให้ดูนะครับ นะครับ มีตัวครับพี่น้อง อ่า เจ้าพารามีเซียมครับ เกิดขึ้นมาแล้วครับผม ก็ เจ้าพารามีเซียมนะครับ เป็นอาหารอนุบาลลูกปลาขนาดเล็กนะครับผมนะ ดีเยี่ยมเลยครับ มีลำตัวที่เล็กมากครับนะ มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเลยครับ ต้องใช้ไฟส่องครับนะ มันจะเป็นฝุ่นเล็กๆครับ ใช้กล้องก็ต้องซูมครับนะ ถึงจะเห็นตัว ก็ทำสำเร็จแล้วครับนะ ได้เห็นตัวเป็นๆแล้วครับ ก็โหลนี้จะเกิดช้าสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเราทำแบบเข้มข้นนะครับผมนะ ทำแบบเข้มข้นก็มันจะมีแก๊ส แอมโมเนียแก๊สไข่เน่าครับผม ทำให้สิ่งมีชีวิตเกิดช้าขึ้นครับ อ่า เกิดวันที่ห้าเลยนะครับผมนะ วันที่ห้าเลย ยังมีตัวขึ้นมา ก็ตะเบนจะทำไงนะครับ กับเจ้าพารามิเซียมชุดนี้นะครับผมนะ ตะเบนก็จะเอาไป ขยายนะครับนะ ใส่กระมังใส่ พุ ใบใหญ่ๆครับ เวลาใช้งานจะได้ใช้งานได้สะดวกครับผมนะ ก็ เลี้ยงเขาไว้ครับ เลี้ยงเอาไว้จะได้ใช้งานได้สะดวกสะดวกครับผม จะได้ไม่ต้องมานั่งเพาะอีกครับนะ ต่อต่อยอดเขาไว้ นะ ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ วันนี้มาอัปเดตเจ้าพารามิเซียมครับ ได้สองโหลครับผม มีตัวครับ มีตัว เจอกันคลิปหน้าครับผมนะ สวัสดีครับ